สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้สินำเสนอยำเด้อจ้ะ นี่ยำเล็บมือนางหรือตีนไก่ใส่หมูยอนะคะ ก็สิมีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศ มีตั้งโอ มีบักนาว มีพริก แค่นี้แหละจ้ะ มา เฮาก็สิมาปรุงน้ำยำกันเนาะ ก็สิใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ อันนี้สิเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า ผู้ใดมักหวาน มักเปรี้ยว มักเค็มจั่งใดก็ปรุงไป แล้วก็สิใส่น้ำปลา ขาดบ่ได้คือผงนัวเด้อจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ก็สิเป็นน้ำบักนาวจ้า น้ำบักนาว นี่ เฮาก็ใส่น้ำตาล ใส่บักนาว ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสจ้ะ ก็คนให้น้ำตาลมันละลายเด้อจ้า น้ำตาลละลายแล้วเฮาก็เทพริกลงเลยจ้า ใส่หลายแน่ จะได้แซ่บๆ เฮาก็มาใส่เครื่องได้เลยจ้า นี่ ลงไปเลย ตามด้วยเมนูของเฮาเลยจ้ะ เล็บมือนางกับหมูยอใส่ลงไปเลย สีสันน่ารับประทานมาก พี่น้องเอ้ย โอ้ย จัดจานได้เลยจ้า